สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมา สาธิตวิธีการติดตั้งนะครับ ตาเทพนะครับผม อุปกรณ์ที่ให้มาของตาเทพที่มีให้ในกล่องนะครับ มันจะมีนะครับ สายอินเทอร์เน็ตให้นะครับ1เส้น แล้วก็อันนี้นะครับ สายนี้คือสาย power นะครับ ที่ต่อเข้ากับตาเทพนะครับ เมื่อเสียบสาย power แล้วนะครับ คือถ้าใครบางคนเนี่ย ถ้าจะใช้คอมตัวเดียวเลยนะครับ ก็เสียบสายตรงนี้เข้ากับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปตั้งค่าก็จะใช้งานได้เลยนะครับ ลงโปรแกรมตั้งค่าก็จะใช้งานได้เลยนะครับ แต่สำหรับท่านไหนนะครับ ที่ต้องการจะใช้อินเทอร์เน็ตด้วยอยู่แล้ว เราใช้อินเทอร์เน็ตมีอยู่คอมเดียว เราต้องการใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ทำการเป็นการเสียเวลา เราต้องมานั่งถอดสายตัวนี้เข้าออกนะครับ ในช่องแลนของเราเนี่ย ช่องอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ย ทุกครั้งในการใช้ นะครับ เราต้องไปซื้อไอ้ตัวอุปกรณ์ตัวนี้เพิ่มมานะครับ มันจะไม่มีอยู่ในกล่องนะ มันจะต้องซื้ออันนี้ขึ้นมานะครับ สายเป็น USB to Internet นะครับ ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะครับ นี่เป็น USB นะครับ เลือกยี่ห้อที่มันดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าสายมันจะใหญ่ทำให้การเดินทางของสายไฟมันจะเสถียรขึ้นนะครับ กล้องก็จะชัดขึ้นไม่ delay นะครับ ต้องซื้อตัวนี้ด้วยนะครับผม นะครับผมซื้อของ UGREEN มา ผมซื้อของถูกมาแล้ว มัน ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ มันช้าๆนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูนะครับ เปรียบเทียบระหว่างของถูกกับของที่มันดีหน่อยนะครับ เมื่อเราได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ เราก็เสียบมันเข้าไปอย่างนี้ครับ ทางนี้นะครับ เชื่อมต่อเลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เสียบเข้ากับ พอร์ต USB ของเราได้เลยนะครับ ก่อนจะเสียบนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนเลยนะครับ การตั้งค่าเนี่ยเราเข้าไปที่นะครับ หน้าต่างอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ รูปอยู่ด้านนี้นะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูชัดๆก่อนนะครับ ดูตรงนี้นะครับ นี่หน้าต่างอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รูปอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ นี่ครับ คลิกขวามันนะครับ กด Open มันขึ้นมานะครับ หรือใครที่มีMy Network นะครับ เข้าที่ My Network ของเราก็ได้นะครับ ถ้ามีอยู่ตรงหน้าจอแล้วนะครับ ที่มันตั้งค่าอินเทอร์เน็ตนะครับผม หาก่อน ถ้าใครรู้ หรือถ้าใครไม่รู้ว่าเข้าตรงนี้นะครับ เนี่ย นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ Open Network นี้นะครับ พอมันได้หน้านี้ขึ้นมาแล้ว ผมหลบเอาตาเทพหลบก่อนนะ แบบนี้นะครับ ผมหลบให้ก่อน มันบังอยู่ นะครับ เมื่อได้ด้านนี้ขึ้นมาแล้วก็จะเจออย่างนี้นะครับ เข้าที่นะครับ Change Adapter Option นี่นะครับ พอเรากดมาปุ๊บเนี่ยครับ ไม่เห็นนะ ทำยังไง ผมปรับองศาใหม่ก่อนนะครับ ขอโทษนะครับ อันนี้ดีกว่า มันจะเห็นขึ้น เอาตอนเทปลงไปก่อนนะครับ นี่ครับ จะเห็นนะครับ มันจะมีแค่ สองอันนะครับ อันนึงคือสิ่งที่เราใช้อยู่นะครับ คือ internet ของเราที่เราใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อันนี้ เห็นแล้วเนาะ นี่ครับ internet ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราใช้แบบสาย แลนโดยไม่มีตัวต่อตัวเนี้ย USB to Internet เนี่ย มันก็จะมีแค่อันเดียว เราก็ต้องมาคอยหมั่นคอยตั้งค่าตรงนี้นะครับ ซึ่งเสียเวลานะครับ แต่ถ้าเรามีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเสียบมันเข้าไปอยู่นะครับ ผมจะเสียบมันเข้าไปกับ USB นะครับ อย่างนี้ครับ เสียบมันเข้าไปกับ USB นะครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้อีกอันนึงนะครับ เป็นพอร์ตนะครับ ติดตั้งค่าครั้งเดียวนะครับ มันจะใช้งานได้เลยอัตโนมัติเมื่อเราเสียบทุกครั้งมันจะจำค่าให้แล้วนะครับ มันจะเพิ่มมาให้อีกอันหนึ่งซึ่งทำให้เราใช้ internet ของเราได้ปกติเลยนะครับ ไอตัวนี้เราก็จะเป็นตัวเพิ่มขึ้นมาเฉยๆนะครับ จริงๆมันก็จะไม่ auto แบบนี้นะ แต่ว่าครั้งแรกเราต้องติดตั้งก่อนมันถึงจะ auto นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตัวมัน คลิกขวาไปที่ตัวมันนะครับ ที่มันเพิ่มขึ้นมาใหม่นี่นะครับ แล้วคลิกคำว่า property นะครับ แล้วไปที่นะครับ คำว่า Internet Protocol เวอร์ชัน4 ตรงนี้นะครับ Internet Protocol เวอร์ชัน4 นะครับ เรา double click เข้าไปนะครับ ก็จะเจอค่าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เรามากดตรงด้านล่างนี้นะครับ เป็น use เนี่ยครับ ISP เนี่ยครับ use the for following ISP นะครับ address นะครับ เรากดตรงนี้ขึ้นมา มันจะให้เรากรอกค่าได้นะครับ ให้เราใส่ค่าลงไปนะครับ 192.168.2 นะครับ .19 นะครับ ส่วนตัวนี้ กดคลิกทีนึงมันก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ ส่วนด้านล่างถ้าของใครไม่ขึ้นนะครับ ให้ใส่เลขตามนี้เลยนะครับ 192.168.2 แล้วก็.1 นะครับ ไม่มี 9 นะครับ จะมีแค่นี้พอนะครับ แล้วกดโอเคได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ ตอบ yes นะครับ ถ้าใครมีก็ตอบ yes นะครับ อันนี้มันจะถามว่าลบอันเก่าไหมนะครับ ผมมีแล้วนะครับอันนี้ลบแต่มันจะเด้งขึ้นมาใหม่แต่มันก็ไอ้นี่ใหม่นะครับ เนี่ยครับ มันจะแปลเป็นเนี่ยครับ มันจะเป็น identify เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อมันเป็น identify เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราสามารถที่จะเปิดโปรแกรมนะครับ แต่ว่ามันเชื่อมต่อกันแล้ว นะครับ เราเปิดโปรแกรม นี่ครับโปรแกรมของกล้องนะครับ โปรแกรมของตาเทพนะครับเปิดขึ้นมานะครับเห็นไหมครับมันสามารถใช้งานได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับมันสแกนได้เลยเมื่อมันมีความร้อนขึ้นมาปุ๊บมันก็จะวาบเห็นเลยนะครับผมนะครับ การติดตั้งก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใช้งานได้เลยครับผม แล้วก็ส่วนตรงนี้ถ้าเราดึงมันออกไปนะครับมันก็จะหายไปนะครับ นี่นะครับถ้าเราดึงออกไปนะครับ ดึงออกนะครับ นี่ครับมันก็จะหายไปนะครับเห็นไหมครับเมื่อเราเสียบเข้ามาใหม่ นะครับ มันก็จะทำงานออโต้เลยเห็นไหมครับ ง่ายมากนะครับอย่าลืมไปซื้อกันมานะครับตัวนี้นะครับ USB to Internet นะครับเลือกสายที่มันดีๆหน่อยนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม